Dragon Solar Roof เปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในบ้านคุณ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย และการันตีได้ว่าค่าไฟลดลงจริง ๆ ครับ ทุกอย่างที่ผมใช้ฟรีครับ เพราะ Dragon Solar Roof ไฟฟรีๆจากดวงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เชื่อผม Dragon Solar Roof